สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับวันนี้บาสมีข่าวเกี่ยวข้องกับการส่งออกปลาของบ้านเรานะครับปลาสวยๆงามๆแบบนี้สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็มีตลาดถึงประเทศสหรัฐอเมริกาในการรองรับนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลงานของ Aqua Thai Export นะครับในการส่งออกปลาสวยงามโดยคุณบำรุงนะครับได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นของ Aqua Thai Export ครับว่ามีการส่งออกปลาสวยงามไปต่างประเทศตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่นะครับแล้วก็เริ่มเปิดตลาดในสหรัฐอเมริกาเป็นที่แรกด้วยซึ่งก็มีการช่วยทำการตลาดกันเป็นต้นมานะครับจากนั้นการค้าก็เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบันครับและนอกจากนี้ครับ Aqua Thai Export ยังมีการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วยตามออเดอร์ของลูกค้าที่ชื่นชอบปลาสวยงามของประเทศไทยของเราครับทั้งนี้พันธุ์ปลาต่างๆของ Aqua Thai Export นะครับรับมาจากผู้เพาะเลี้ยงโดยตรงจากบ้านโป่งที่กาญจนบุรีครับแล้วก็สุโขทัยเนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่มีคุณภาพดีและได้ปลาที่มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับและคุณภาพดังกล่าวนี้ทำให้ลูกค้านั้นบอกเล่าปากต่อปากแล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเขาบอกว่าเดือนหนึ่งนี่นะครับสามารถส่งออกได้รายได้ สี่ถึงห้า แสนบาทต่อเดือนด้วยนะครับและตลาดหลักที่สำคัญคือประเทศสหรัฐอเมริกาเพียงแค่ประเทศเดียวด้วยครับสำหรับประเด็นปัญหาในการส่งออกปลาสวยงามของบ้านเรานั้นนะครับเขาแอบน้อยใจนะครับเขาบอกว่าอุปสรรคที่สำคัญในการส่งออกปลาในต่างประเทศนั้นก็คือเรื่องของนโยบายของภาครัฐครับที่เอื้อโอกาสให้ผู้ส่งออกปลาสวยงามไทยค่อนข้างน้อยครับทำให้เรานั้นต้องต่อสู้กับต่างประเทศได้ยากครับเนื่องจากตลาดผู้ส่งออกในสิงคโปร์หรือมาเลเซียนะครับเป็นตลาดส่งออกปลาสวยงามที่เติบโตมากและแต่ว่าภาครัฐของประเทศเหล่านั้นนะครับก็มีการสนับสนุนให้เป็นอย่างดีครับในขณะที่บ้านเรานั้นให้ความสำคัญในเรื่องการส่งออกปลานี่น้อยลงนะครับอย่างไรก็ดีนะครับในอนาคตทั่วโลกนะครับก็จะนิยมปลาสวยงามเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงผู้ส่งออกปลาสวยงามก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยประเทศไทยของเรานี้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนั้นมาเข้าประเทศไทยของเราเป็นจำนวนมากนะครับก็จะส่งผลให้มีการนิยมปลาสวยงามนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับรวมถึงถ้าได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มเติมก็เชื่อว่านะครับตลาดปลาสวยงามของไทยนั้นจะสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดด้วยเนื่องจากศักยภาพของผู้ประกอบการไทยนั้นมีประสิทธิภาพสูงผนวกกับภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยในการสืบพันธุ์ของปลาสวยงามของเราหลากหลายพันธุ์ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ Aqua Thai Export ด้วยนะครับสามารถส่งออกปลาได้รายได้ดีๆแล้วก็มีปลาจำนวนมากๆส่งออกให้เพียงพอทั่วโลกเลยนะครับและสำหรับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ